กูนะ ไอ้ user ปลอม user เปิมนะเช็คแป๊บเดียวเดี๋ยวสัญญาณก็ไปขึ้นนะกูตามไปยันบ้านเนี่ย
นี่
ไม่อย่าคิดว่านั่นนะไอ้พวก
ได้ยินนะ เดี๋ยวผมมีให้ดูนะนี่ผมให้ดูคนนี้แล้วกันนะผม
หมาชิสุเอ้ย
นี่คนนี้เลยท่านจำไว้คนนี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 ้นะเดี๋ยวผมจะแคปให้นะนี่นะ นี่เขาอย่างเงี้ยผมตามดูมาหลายคลิปแล้วโอ้อวดตัวเองชิบหายนี่คนนี้
ไหนดูหน้ามันหน่อยดิว่าอายุเท่าไหร่
คนนี้นี่คนนี้ผมคลิปเดี๋ยวผมแคปไปให้
ไหนมึงขยายหน้ามันดิ
ขยายเหรอ นี่ อันนี้เป็นในนี้เป็นผู้หญิงอ่ะแต่ผมว่าน่าจะเป็นผู้ชายแหละแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่นี่หนู เวลาเป็นแม่ทัพเนี่ย เวลาเราเป็นแม่ทัพอยู่บนคอช้างเนี่ย
ครับ
อย่าไปสนกับพลทหารที่มันท้าว่ามึงมาดวลกับกู เข้าใจไหมครับ เราเป็นนายตำรวจ จิ๊กโก๋หรือ ท้าต่อยมายิงกับกูอะไรกับกูเนี่ย ศักดิ์ศรีคุณเนี่ยไม่ควรจะเหมือนกับนักมวยงานวัดแล้วจะไปทัก ท้าต่อยกับไอ้บัวขาวเนี่ย
ครับ
มึงคิดว่าบัวขาวจะต่อยกับมันไหม บัวขาวไม่ลดตัวไปต่อยแล้วบัวขาวต้องต่อยกับไอ้นู่นแชมป์โลกเพื่อจะขึ้นระดับขึ้นไป
ครับ ครับ
แต่ไอ้นี่นะมันคิด จะว่าเราเนี่ยว่านี่ไม่เป็นไรโอ้อวดนี่ไม่เป็นไรแต่ ผมเนี่ยเลี้ยงเสือไว้กัดหมา <laughs> เข้าใจไหมหมาเห่าแง่งแง่งแง่งรำคาญเนี่ยผมก็ปล่อยโซ่เสือไปก็ขย่ำคอมันสักหน่อยดิ